สวัสดีครับก็ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดนักษัตรหรือปีจอนะครับหรือปีสุนัขนั่นเองนะครับปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นอย่างไรเรามาติดตามและฟังกันเลยครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ขออภัยในเสียงนะครับตอนนี้เสียงไปแล้วนะครับก็พยายามทำดีที่สุดเนาะโอเคทีนี้นะครับเสียงแหบมากเลย ด้วยการที่ ต้อนรับปีใหม่นะครับคือผมเคยทำโปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่าไปแล้วใช่ไหมครับสิบห้าวันนะตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมหกห้าทีนี้จะเป็นต้อนรับปีใหม่ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงวันที่สิบห้ามกราคมหกหกนะครับก็จะลดค่าครูให้รวมกันเป็นหนึ่งเดือนพอดีเนาะก็ใครที่สนใจก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องเนาะก็จะได้ราคาพิเศษนะครับเพราะว่านานๆจะจัดครั้งหนึ่งเนาะโอเควันสุดท้ายคือวันที่สิบห้ามกราคมนะครับหกหกนะโอเคเรามาดูนะครับคลิปนี้จะพูดพยากรณ์นะครับแล้วก็จะอธิบายถึงการดูดวงรายปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งปีจะมีครั้งหนึ่งก็คือคลิปนี้นั่นเองนะครับปีนี้ จรมาเป็นนักษัตรเถาะนะครับเถาะเนี่ยเป็นธาตุไม้อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าจรปีนี้เป็นกระต่ายธาตุน้ำเดิมเขาเป็นกระต่ายธาตุไม้นะครับไม้คือสีเขียว กระต่ายธาตุน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะงงว่าเดี๋ยวไม้เดี๋ยวน้ำและอะไรน้ำอะไรไม้เนี่ยมันคือธาตุธาตุคือธาตุนะครับธาตุมาจากคำว่าธาตุไม่ใช่มาจากคำว่า ทออาสอธาตุนะครับไม่ใช่หมายถึงธาตุธาตุธาตุในเรือนเบี้ยนะไม่ใช่นะครับอ่ามันเป็นธาตุที่หมายถึงร่างกายแล้วก็มีธาตุทั้งห้ามีธาตุทั้งสี่นะครับดินน้ำลมไฟหรือน้ำไม้ไฟทองดินนะครับอ่ามันจะมีทั้งสองแบบแล้วแต่ว่าจะเป็นอะไรนะครับถ้าสมมติว่าอ้าวธาตุทองไม่มีในร่างกายของเราคือไขมันนะครับไขมันคือธาตุทองเพราะมันหมายถึงการสะสมไปเรื่อยๆนะครับอ่าโอเค ก็ ธาตุน้ำก็หมายถึงเลือดอ่าธาตุดินหมายถึงกระดูกนะครับธาตุ ไม้นะครับก็คือ พวกอวัยวะภายในนะครับแล้วก็ธาตุธาตุไฟหมายถึงการเผาผลาญอืมนะครับคือ energy อะนะครับประมาณนี้แล้วก็มีไหนแล้วอะทองน้ำ ไม้ ไฟดินดินก็ไปกระดูกบอกแล้วเนาะก็คือเนื้อเนื้อหนังมังสาเราก็ได้นะครับ แล้วก็ธาตุไม้ยังหมายถึงเส้นเอ็นประสาทอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะครับก็คือธาตุที่มันยาวๆมาแหละประมาณนี้ โอเคทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า ทำไมกระต่ายมีธาตุน้ำมีธาตุไม้แล้วเรามีไหมมีครับ คุณต้องแยกนักษัตรออกเป็นห้าแบบนะครับปีจอเนี่ยปีกระ จอทองจอน้ำจอเอาเรียกว่าหมาแล้วกันนะครับ หมาทองเคยได้ยินไหมคำว่าหมาทองเขาจะไม่ใช้คำว่าจอทองนะครับแต่เขาจะใช้หมาทองหมาน้ำหมาไฟหมาดินหมา ไม้นะครับเคยได้ยินคำว่าหมาไฟไหมอืมผมเคยได้ยินนะหมาไฟเนี่ยคือถ้าถ้าใครไม่ไม่ค่อยคุ้นเคยกับพวกจีนเนี่ยจะไม่เคยได้ยินหรอกนะครับแต่ผมเคยได้ยินมาเขาเขาเรียกว่าหมาปีหมาไฟปีหมาทองเงี้ยครับเคยได้ยินนะอืมประมาณนี้ ผมยังมี เขาเรียกว่ามีคนรู้จักอยู่คนหนึ่งก็เป็นปีจอเหมือนกันขยันมากนะครับแล้วก็ซื่อสัตย์ดีด้วยนะครับโอเคทีนี้เรามาดู ว่าเราจะเป็นธาตุไหนระหว่าง น้ำไม้ไฟดินทองนะครับของปีจอนะวิธีการนะครับง่ายๆเข้าไปใน Google ไม่ใช่ YouTube นะครับ Google ก็หมายถึงอันที่ search เนี่ยอืมเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วพิมพ์คำว่า ปีจอแล้วก็ปีที่คุณเกิดแล้วก็ต่อด้วยว่าธาตุอะไรนะครับวิธีการหาเนาะ ทีนี้ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งคือสมมติว่าเกิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็พิมพ์ว่าปีจอ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธาตุอะไรอย่างเงี้ยครับพอ search ขึ้นมาได้แล้วปุ๊บก็กดจิ้มเข้าไปข้างในแล้วดูว่ากลุ่มปีจอครับปีปีหมาปีสุนัขเนี่ยนะครับ มันมันมีปีที่คุณเกิดไหมอ่าถ้าคุณมีปีที่คุณเกิดว่าคุณเกิดปีจอจริงๆถือว่าถูกต้องแล้วคุณดูว่าเป็นธาตุอะไรนะแต่ถ้ามันไม่มีปีที่คุณเกิดแปลว่าคุณจำนักษัตริย์ผิดแล้วให้ไปดูปีของตัวเองว่ามันเป็นเป็นนักษัตริย์อะไรนะครับอืม หรือคุณ search ว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบสมมตินะสองพันห้าร้อยสิบหกอ่าปีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับอืม ก็ก็กดเข้าไปหาแล้วก็จะบอกเองว่ามันเป็นธาตุมันเป็นปีอะไรซึ่งสองพันห้าร้อยสิบหกจะเป็นปีเถาะนะครับแต่ใครเกิดเดือนมกราคมและวันที่หนึ่ง สอง สามกุมภาจะเกิดวันขานครับเกิดนักษัตริย์ขานไม่ใช่เกิดนักษัตริย์เถาะนะต้องเริ่มสี่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปทุกนักษัตริย์ใครที่เกิดปีจอนะครับ อ่าปีจออยู่ไหนปีจออยู่นี่นะครับใครที่เกิดปีจอเดือนมกราและวันที่หนึ่ง สอง สามกุมภาพันธ์ย้อนกลับไปปีละกาครับคุณเกิดปีละกา กดกากบาทผิดออกไปเลยแล้วไปดูที่ปีละกาแทนนะครับเพราะคุณไม่ได้เกิดปีจอนะเกิดปีละกานะหนึ่ง สอง สามกุมภาพันธ์รวมถึงวัน มกราคมทั้งเดือนด้วยนะครับย้อนกลับไปเป็นปีละกานะครับไปดูคำพยากรณ์เดือนปีละกา แต่ว่าคุณที่เกิดสี่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปจนถึงอ่า แค่ไหน เดือนมกราคมแล้วก็หนึ่ง สอง สามกุมภาพันธ์ของปีถัดไปถึงจะเป็นปีจอนะครับโอเคทีนี้เรามาดูนะครับเราได้ธาตุข้างบนแล้วนะครับไอ้ปีจอในทางโป๊หยี่สีเถียวอ่ะของทางจีนเนี่ยนะครับโป๊หยี่สีเถียวแปลว่าอะไรโป๊หยี่แปลว่าแปดตัวโป๊เซียนนะครับแปดนะครับแปดเทพแปด แปดตัวอักษรเนี่ยนะครับแล้วก็สีเถียวแปลว่าสี่แถวสีเถียวแปลว่าแถวแถวปีที่เราเกิดแถวเดือนที่เกิดเวลาที่เกิดและอ่าขอโทษวันที่เกิดและเวลาที่เกิดเห็นไหมครับครบเหมือนโหราศาสตร์ไทยเลยแต่เขาจะแบ่งแบบนี้ด้านล่างมันจะแบ่งเป็นแปดตัวไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแถวข้างล่างคือก้านดินก้านดินหมายถึงนักษัตริย์ แต่ว่า ข้างบนเนี่ยเขาเรียกว่าธาตุนี่ไงเถาะเป็นธาตุไม้แล้วก็ธาตุน้ำจรมาปีนี้ดังนั้นเนี่ยข้างบนจะเป็นธาตุ นะครับตัวเราเป็นจอนะครับแล้วข้างบนเป็นธาตุอะไรเราต้องไปดูเพราะเราเอาไว้ดูตอนที่มันชงชงแรงไม่แรงอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอาไว้ดูตอนที่มัน เอ่อปีที่มันดีอะว่าตกลงมันดีจริงไหมอย่างอย่างบางคนเนี่ยโดนชงแต่ดีนะครับเพราะอะไรครับเคยได้ยินใช่ไหมชงดีอ่ะนั่นแหละเราต้องรู้ว่ามันเป็นธาตุอะไรเราถึงจะรู้ว่ามันเป็นชงดีหรือชงเสียนะครับโดยประมาณนี้อืมอันนี้ดูคร่าวๆเพราะผมไม่เคยเรียนนะแต่ผมศึกษาเองนะครับแต่รับรองว่ามันไม่ได้ผิดหรอกเพราะมันก็เป็นตามธาตุแบบนี้แหละอืมที่เรามาดูนะครับ แต่อาจจะไม่ถูกหลัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่หาวิธีง่ายๆให้ดูนะครับโอเคทีนี้พอเราเป็นจอเราหาแล้วใช่ไหมครับว่ามันเป็นธาตุอะไรก็จะรู้แล้วนะครับทีนี้ใครที่ เราจะไปดูว่าใครที่เกิดปีจอธาตุอะไรบ้างที่ดีที่สุดในปีนี้และก็ดีน้อยที่สุดในปีนี้ปีนี้ปีจอเนี่ยไม่ได้ถูกชงใช่ไหมนะครับเพราะมันชงปีละกาไม่ได้ชง ปีจอนะครับเขายังบอกเลยว่าปีนี้ถูกชงเนี่ย ปีจอเนี่ยเป็นปีที่เป็นมิตรกับปีเถาะนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่เกิด ปีละกาเนี่ยชงเนี่ยต้องพกจี้ปีเถาะเอ่อปีปีจอนะครับเพื่อให้มัน อ่านะครับเขาเรียกว่า เถาะจะไม่ทำลายปีละกานะครับก็คือวิธีการแก้เนาะมันจะมีวิธีแบบนี้ด้วยนะครับในทางโหราศาสตร์จีนเนี่ยเขาบอกว่าอย่างเช่นปีนี้เป็นปีฉลูของผมเนี่ยนะครับอ่าเออฉลูอยู่นี่กับปีมะเส็งเนี่ยเป็นปีที่โชคดีอ่าปีมะเส็งอยู่นี่นะครับเป็นปีที่โชคดีนับจากปีเถาะไปหนึ่ง สอง สามแล้วก็นับถอยหลังไปหนึ่ง สอง สามคือปีฉลูแล้วก็ปีมะเส็งคือเป็นปีที่ดีนะครับที่สุดในปีนี้นะครับเป็นปีที่ดีด้วยไม่ใช่เสียด้วยนะครับก็ถือว่าอ่าอย่างนั้นไปนะครับซึ่งอ่าก็ก็ต้องมีเพื่อนคบนะครับคนคนปี อืมปี อ่าปีนี้ไม่เป็นไรนะครับปีเรายังไม่เป็นไรแต่ปีละกาเนี่ยต้องมีปีปีจอไว้นะครับประมาณนี้โอเค ทีนี้เรามาดูนะครับคนที่โชคดีที่สุดนะครับในปีนี้ก็คือ ปีจอธาตุข้างบนคือธาตุไม้ครับนะครับ ปีไม้เนี่ยดีทุกทุกสิบสองนักษัตริย์เลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะปีจอธาตุไม้นะครับการคุณเนี่ยเดิมเนี่ยเป็นธาตุดินนะครับอ่าจอเนี่ยมันจะชงกับมะโรงในปีหน้านะอ่าปีหน้าคุณเนี่ยถูกชงเลยนะครับแรงด้วยเราต้องรู้ไว้ว่าเราเป็นธาตุอะไรข้างบนนี่ไงผมถึงมาพูดในปีนี้นะครับทีนี้พอเป็นจอเป็นธาตุไม้กลายเป็นธาตุไม้ไปแล้วนะครับธาตุดินยังมีแฝงอยู่ข้างในเฉยๆทีนี้เถาะเป็นธาตุไม้ไม้เสริมไม้แข็งแรงนะครับกลายเป็นว่าไม้เนี่ยเจริญงอกงามดีมากนะครับเป็นเป็นปีที่มันเอื้อกันส่วนน้ำมาเสริมไม้ทำให้ธุรกิจทุกอย่างมันดีในทั่วโลกนะครับมันปีแห่งการอลุ่มอร่วยเพราะมันเป็นปีที่นุ่มนิ่มบอบบางนะครับทีนี้น้ำมาเสริมไม้ทำให้เรายิ่ง grow up ขึ้นอีกนะครับ grow up ขึ้นเรื่อยๆทำให้ตัวเราเนี่ยยิ่งดีในปีนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดปีจอธาตุไม้เห็นหรือยังครับนี่คือปีที่มันส่งเสริมกันดีมากเป็นวงจรเลยนะครับทีนี้ คนที่ ดีน้อยที่สุดนะครับก็คือคนที่เกิดปีนักษัตรจอทั้งข้างบนเป็นธาตุ ดินครับ แสดงความ ดีใจด้วยกับคนที่ดีที่สุดอ่าไม่เอาดีน้อยที่สุดแต่มันก็ยังดีในปีนี้คุณเรามาดูกันว่าจอกลายเป็นดินไปแล้วนะครับก็คือจอดินนั่นแหละคือคือมันเป็นธาตุเดียวกันกับตัวคุณกลายเป็นว่ามันสถิตอยู่เลยก็คือดินดินมันเป็นดินแข็งเลยนะครับเพราะมันมันเหมือนกับเป็นการเสริมเข้ามายิ่งอัดแน่นเข้าไปนะครับพอเราปีเกิดมันก็จะเป็นอย่างนั้นอ่ะทีนี้ปีธาตุไม้เถาะเป็นธาตุไม้ไม้เนี่ยพิฆาตธาตุดินหมายถึงการคือธาตุดินเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าคุณสมบัติของดินคือความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นแต่พอรากไม้เนี่ยมันชอนชัยดินใช่ไหมครับทำให้ดินแตกระแหงหรืออีกในหนึ่งบอกว่าไม้รากไม้เนี่ยดูดแร่ธาตุจากดินทำให้ดินดินตรงนั้นน่ะเสื่อมโทรมอ่ากลายเป็นว่าเขาเรียกว่าพิฆาตกันทำให้มันสูญเสียเกิดขึ้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีนะครับ และทีนี้ เราเป็นธาตุดินใช่ไหมจะได้น้ำน้ำเนี่ยเป็นธาตุโชคลาภของคนเกิดจอธาตุดินเพราะอะไรครับเพราะว่าน้ำจะไปกลบดินอ่าดินจะไปกลบน้ำนะครับดินจะไปกลบน้ำทำให้น้ำเนี่ยถูกซับ ซับคือน้ำหายไปเลยคุณเคยเห็นไหมที่เขาบอกว่าเอาเอาดินไปถมแม่น้ำอ่ะให้เป็นเมืองใหม่ขึ้นมาอย่างเช่นอ่าฟู ใช่ไหมฟูจิทีวีเหรอ อ่าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเขาสร้างจากการถมขยะนะครับขึ้นมาเป็นเกาะเกาะหนึ่งเลยครับอ่าเป็นไม่ใช่เป็นเกาะมั้งเป็นเป็นแหลมอีกแหลมหนึ่งขึ้นมานะครับเป็นที่ตั้งของสถานี ถ้าไม่ถ้าไม่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นฟูจิมั้งนะครับของญี่ปุ่นนะครับคือเขาเอาขยะเนี่ยอัดแน่นให้เป็นดินและเอาไปถมทะเลทำให้มันเป็นพื้นที่งอกขึ้นมาอ่านี่คือนวัตกรรมของคนญี่ปุ่นที่ทำมานานแล้วนะครับอ่า น่าจะประมาณหลายสิบปีแล้วแหละนะครับ แต่ไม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 ่นานมากนะอืมแต่หมายถึงว่าเป็นสิบปีอัพอ่ะอืมนั่นแหละก็คือ นั่นแหละก็คือธาตุดินที่ไปกลบน้ำหมายถึงโชคลาภของคนเกิดปีจอธาตุดินคือปีนี้ถูกแทรกแซงเกิดขึ้นเนี่ยมันหมายถึงว่าอะไรหมายถึงระวังศัตรูในเรือนตัวเรานะครับอย่างเช่นโดนหักหลังโดนทรยศพวกนี้ครับและอีกอย่างหนึ่งคือไม้มาชำแรกดินเนี่ยทำให้เราอะมีแต่อุปสรรคมีแต่ปัญหาขึ้นในปีนี้คือพูดง่ายๆว่าคุณต้องหืดขึ้นคอเลยปีนี้ครับอ่าแต่คุณก็มีโชคลาภเพราะคุณเนี่ยเป็นดินที่ไปซับน้ำทำให้เกิดโชคลาภแต่คุณต้องเหนื่อยก่อนเห็นไหมครับปีนี้เป็นปีเหนื่อยของคุณเลยแหละครับ ดังนั้นเนี่ย นิ่งๆเงียบๆเข้าไว้ คือพยายามสันโดษให้มากที่สุดนะครับปีนี้เนาะจะได้ไม่เกิดเรื่องเกิดภัยกับเรานะครับหนึ่งปีก็ผ่านไปก็ดีขึ้นแต่เราก็ยังดีที่เรื่องเรื่องของโชคลาภอยู่นะครับ จำไว้ว่าปีหน้าเนี่ยจะถูกชงอีกแล้วนะครับ อ่าระวังดีๆนะปีนี้เป็นปีที่คุณยังอ่ายังรอดอยู่นะครับในปีนี้เพราะมันคืออย่างนี้มันจะมีปีธาตุไม้ที่ดีที่สุดแล้วก็มีปีธาตุดินที่ดีน้อยที่สุดแต่มันจะมีตรงกลางอยู่สามธาตุแปลว่ากลางๆนะครับอ่าใครที่เป็นปีจอธาตุดินเนี่ยก็ถือว่าหนักหน่อยนะในปีนี้นะครับและปีหน้าก็ต้องโดนชงอีกละนะครับอ่าอย่าลืมดูกันนะครับปีหน้าเพราะว่าเป็นปีชงของเราว่าจะแก้อย่างไรนะครับประมาณนี้ที่เรามาดู บางคนบอกว่าเราเกิดปีจอไม่โดนชงแล้วดีใจจังอย่าลืมนะครับ ปีวันเดือนยามเดือนของคุณอาจจะโดนชงก็ได้ใครเกิดเดือนกันยาบ้างนะครับใครเกิดนักษัตรจอแต่ว่าเป็นเดือนกันยายนคนนั้นถูกชงนะครับอ่าชงเรื่องการงานตกงานย้ายงานเป็นงานอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็มีการแบบทะเลาะเบาะแว้งกับคนร่วมงานแล้วก็พี่น้องส่วนหลักวันหลักวันนี้หายากที่สุดไปดูปฏิทินร้อยปีนะครับจะดูว่าวันเนี่ยวันแต่ละวันเนี่ยเป็นวันอะไรนะครับเราเกิดวันอะไรทีนี้ วันเนี่ยหมายถึงคู่ครองนะครับแล้วก็ตัวเราหมายถึงเรื่องสุขภาพแล้วก็การเลิกลาหย่าร้างกันถ้ามันเป็นธาตุพิฆาตกันถ้าเป็นธาตุที่มันดีต่อกันก็แปลว่าทะเลาะกันแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ดีกันนะครับสุดท้ายคือเวลาเวลาคือลูกหลานบุตรบริวารนะครับก็คือเข้าเข้าออกออกในปีนี้ใครถูกชงปีและเดือนจะมีหนึ่งครั้งในหนึ่งปีใครถูกชงในวันโดนสิบสองครั้งในหนึ่งปีถูกชงสิบสองครั้งนะครับใครเกิดเวลาชงมันสามร้อยหกสิบห้าวันเลยครับแต่จะชง อ่าเวลาเดียวก็คือเวลาห้าโมงถึงหกโมงสองชั่วโมงนะครับอ่าดังนั้นเนี่ยใครเกิดยามละกาคือห้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ คนนั้นถูกชงนะอ่า เจอเกิดเรื่องสามร้อยหกสิบห้าวันเลยครับระวังดีๆตอนนี้ให้อยู่ให้อยู่กับบ้านนั่งนิ่งๆเฉยๆหรือดูซีรีส์ดูอะไรก็ได้ครับอย่าไปทำอะไรที่มันลดผลถ้าไม่งั้นคุณจะถูกชงก็คือ ระวังเรื่องของบุตรหลานบริวารนะครับจะนำเรื่องเดือดร้อนมาสู่ในยามนี้เวลานี้นะครับประมาณนี้ โอเคแล้วก็ เดี๋ยวเราว่าต่อกันปีหน้าสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ